มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ เปิดก่อนได้เปรียบ เอาไปอีกดอก เฮ้ย
ได้ปูตั้งหากตัวแค่นั้นแต่ทำมาเป็นเก่ง
ได้เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
จะไปไหน
สวัสดีครับ ดิวแมนตอนนี้ล่ะ
จัดไปอย่าให้เสีย อย่างนี้เขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพไม่ได้เรียกว่าหลุม โดนขเมื่อเป็นซาซิมิไปซะ
ไม่ยอมหรอกโอ้ย ได้เลยพวกแกทำให้ข้าโมโหสุดๆใจแล้ว
อะไรนะโอ้ย
ยืนต่อไปแล้วไม่ไหวนะ
เอาเลยสปีกเกอร์แมน
พระเอกมาช่วยแล้ว
จูเบบี
อะไรนะเปิดก่อนได้ปูดงั้นเหรอ
ไปคนละไม้คนละมือ
คิดว่าแค่นี้จะหยุดข้าได้เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งรีบดีใจไป เป็นผักไปซะ
สกิปเดน จงเจริญ
ไปพี่ไปจัดให้มันหน่อยไป
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้มาเดี๋ยวจะฉีกเป็นทุเรียนหมอนทองเลย
มาบอกมัมมัม
เอาเข้าไปเอาเข้าไป
กูดบอยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่หมานะเว้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ก็เห็นชอบแทะนู่นแทะนี่ไปเรื่อยอ่ะใครจะไปรู้
สปีกเกอร์แมน
พวกแกเองสินะ คือพวกเราพันธมิตรที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก
แย่แล้วไงรีบลุกขึ้นมาสปีกเกอร์แมน เร็วเขารีบได้สติได้แล้วสปีกเกอร์แมน โอ้ยไม่กระดิกเลยไม่ได้การซะแล้ว
ปากดี แต่ไร้น้ำยา ของคำนี้นะจะเป็นโทษทัณฑ์ของตัวแก ใส่ไปเนี่ย
บังอาจมาเล่นฉันตอนทีเผลอนะไอ้โลน
เหลืออีกหนึ่ง
เฮ้ย ช้าขนาดนั้นนะไม่มีทางโดนฉันหรอก
ช่างเป็นการกระทำที่ เปล่าประโยชน์
เกือบไปแล้ว เฮ้ย
มานี่
พลาดจนได้ใครมันจะยอมให้จับง่ายๆกัน
หยุดการกระทำเช่นนี้
โอ้ย
เช่นนั้นได้แล้วนะ ทีนี้ก็เตรียมใจสลายไปซะ
หยุดค่ะ ตรงนั้น และ
นี่จะเป็นวาระสุดท้ายของแก
ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามา มาวัดกันสักตั้ง
เอายังไงต่อดีอะ
ฉันไม่สามารถช่วยอะไรได้ ร่างกายนายตอนนี้มันเกินขีดจำกัดแล้ว สตีฟจะเป็นหรือไม่เป็น มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ก็ไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องตามนั้นนะ
ไททันยูแมน นั่นนาย เป็นฉันจะมองข้างหลังนะ
อะไร เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย นั่นมันอะไรกัน